สวัสดีครับผมนายประยูร หนูสุข วัฒนธรรมจังหวัดตรัง ครับวันนี้ขออนุญาตมานำเรียนเรื่องสถานประกอบการภายใต้พรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือร้านเกมซึ่ง จะมีเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับเข้าไปใช้บริการ สิ่งที่จะมานำเรียนวันนี้ก็อยากจะเรียนย้ำกับผู้ประกอบการนะครับ ที่เปิดร้านเกมอยู่ อยากเรียนเรียนย้ำว่าให้ท่านได้ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับทั้งในเรื่องของการเปิดให้บริการกับเด็กและเยาวชน ที่มีอายุตามที่กฎหมายกำหนดนะครับให้เป็นไปตามนั้นผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็ก อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับกฎหมายจะควบคุมกำกับ ในการเข้าใช้บริการนะครับ นะถ้า สิบแปด ปีขึ้นไป นะกฎหมายยกเว้น วันปกติธรรมดาคือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะเข้าไปใช้ ในร้านเกมได้นะครับ บ่ายสองคือ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับ แล้วถ้าอายุ ต่ำกว่า คือไม่เกิน สิบห้า ปีไม่เกิน สิบห้า ปี สองทุ่มต้องกลับบ้าน นะครับนะ ถ้า สิบห้า ปีขึ้นไปถึง สิบแปด ปี สี่ทุ่ม ต้องกลับบ้านครับ นะ และที่สำคัญที่สุด กฎหมายก็บอกไว้ชัดเจนครับสถานประกอบการไม่ว่าเป็นร้านเกมร้านคาราโอเกะนะครับเรื่องที่ไม่มีเด็ดขาดไม่มีไม่ให้มีเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของยาเสพติด นะมีไม่มีให้เกิดการเล่นการพนัน นะหรือ ให้เด็กปล่อยให้เด็กและเยาวชนเข้าไปดูในภาพที่ไม่ไม่เหมาะสมขัดต่อศีลธรรมอันดีก็ฝากทางผู้ประกอบการนะครับเรียนไปยังผู้ปกครอง ได้ดูแลบุตรหลานท่านด้วยนะครับ ขอให้ได้ปฏิบัติเพื่อดูแลลูกหลานของเรานะครับช่วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ